เอ่อสวัสดีครับสลามอะลัยกุมวันนี้เราได้อยู่ที่บันเจเมียนเจอนะครับ ประเทศกัมพูชา
ครับ
อาจารย์ครับ เรื่องตะปูนี่มีจริงหรือเปล่าครับลองถามหน่อย
អាដែកគោលធ្វើឲ្យដែកគោលក្នុងពោះអី
អត់អត់ចា
មានពិតតែលើក แล้วเขาเลิกทำ
อ๋อแต่ว่าอาจารย์เขาไม่ทำแล้วนะฮะ
ครับผม
ก็คือเสกหนังควายเข้าท้องเสกอะไรต่างๆ อาจารย์เขาก็เลิกทำก็คือตอนนี้เขามาทำด้านเสน่ห์โดยตรงอย่างเดียว
ครับ
นะครับท่านผู้ชม อันนี้อาจารย์ออสมันก็จะเก่งมากเลยนะครับ เรื่องเรื่องมนต์ดำเรื่องศาสตร์ของจามนะฮะชนชาติตามก็จะอยู่ตรงที่มันเจอเมนเจย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะหมู่บ้านอะไร
บันเตียมีนជ័យមកបាន មូស្លីម
หมู่บ้าน หมู่บ้านมุสลิมนะครับ ตอนนี้เราได้มาที่หมู่บ้านมุสลิมก็มาเจออาจารย์ออสมันนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มีความยินดีมากที่ได้มาพบอาจารย์ออสมันนะครับ อาจารย์ออสมันครับอ่าสิ่งที่เวลาแก้ของของอิสลามนี่จะมีอะไร ต้มเนื้อมีเผาพริกเผาเกลือใช่ไหมพี่อ้วน
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ถ้าคนดวงไม่ดีอาจารย์ก็จะไล่โดยวิชาไล่อะไรนะเขาเรียกวิชาอะไรนะ
ไล่วิชาของเขา
ไล่วิชาของเขานะฮะก็เป็นวิชามนต์ดำอิสลามด้วยนะครับอ่าพี่อ้วนลองถามดิผลไม้เจ็ดอย่างนี่มีอะไรมั่งอ่ะเวลาที่เวลาไปถวายอาสนะกับกับเจ้าที่อะไรเงี้ย
อ๋อนั่งแต่យើងទិញចេកទិញអីហ្នឹងមកថ្វាយគ្រូធំ
អឺ
អូ มีเจ็ดอย่างនេះคนละไม้อะไรก็ได้เอาแต่นับครบเจ็ดอย่าง
มี อ๋อ อ๋อครบเจ็ดอย่างนะฮะเวลาคนดวงไม่ดีหรือว่าจะแก้ของ
ครับ
เรื่องแฟนนี่ก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมเวลาถวายผลไม้
ครับผมครับ ครับ
นะฮะแล้วการเผาพริกเผาเกลือแล้วฮะสาปแช่งใช่ไหม
ครับผม
สาปแช่งต่างๆอ่าแล้วการต้มเนื้อ
อันนี้คนไม่สบาย
แล้วต้มเนื้อนะลองลองถาม
ต้ม
ต้ม
ចុះអាស្ងោរមាន់ស្ងោរអីហ្នឹងថ្វាយមាន់ថ្វាយអីហ្នឹងធ្វើអ្នកដែលមិនសប្បាយអ្នកអ្នកដែលឈឺអ្នកអីហ៎
តែដែលធ្វើអាហ្នឹងគេធ្វើបន់តាម
อ๋อมีวิธีทำบุญของเขา
នេះគេ ផ្សេង
มีทำมีทำบุญของเขาโอเคครับท่านผู้ชมอ๋อคุณเจริญเจริญครับอ่าเดี๋ยวผมก็ลาอาจารย์เลยเนาะ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์อ่าลองบอก bye bye ภาษาเขมรเนี่ย
អរគុណលាហើយ
ออกคนเลยให้แล้วเจอกันใหม่ครับว่าไงฮะ
ជួបជួបគ្នាថ្ងៃក្រោយ
เจอกันเนี่ยโอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับอ๋อคุณเจริญเจริญครับอาจารย์สวัสดีครับ ข้อห้ามใน มนต์ดำอิสลามมีอะไรบ้างครับ
អានឹង មានហាមអីខ្លះធ្វើមកធ្វើអញ្ចឹងហាម
អត់ទេអត់ហាម
អខៅไม่ได้ห้ามอะไรครับ
เอ่อไม่ของหลักๆของเขมรก็เป็นพวกมนต์ดำจะห้ามกินเนื้อหมาเนื้อมนุษย์ใช่ไหม
អត់មាន ហាម ហូបស្អីស្អីទេ
អត់ទេ
เขาไม่ห้าม
ของอิสลามไม่ต้องห้ามอะไรนะครับแล้วเราลอดเราผ้าอะไรก็ได้เนาะถ้าเราทำของจากอิสลามไป
ครับ ដើរក្រោមស្លួដើរក៏អត់អីដែរ
វាមិនអីទេ
อ๋อเขาบอกว่าไม่มีข้อห้ามครับ
อ๋อไม่มีข้อห้ามอะไรใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
អឺ
อืมก็นั่นได้เลย
ครับ
อ่าแล้วการทำของของอาจารย์นี้แรงมากนะฮะ
แรงมากอยู่ในเขมรนั่นแหละ
แล้วแก้แล้วแก้ยากไหมลองถามอาจารย์นี่แก้แก้ยากไหมของ
អានឹងដែលថាត្រូវមកវិញហើយមិនបាច់ទៅដោះស្រាយមិនបាច់ទៅកែអីវិញទៀតទេ
អត់ទេ
អូកែยากตลอดชีวิตเลย
อ๋ออ๋อแก้ยากตลอดชีวิตเอออย่างที่คู่รักอะเวลาทำกันแล้วแล้วก็จะ จะรู้ไหมมีคนรู้ไหมว่าเขาโดนเราสะกดอ่ะ
ไม่รู้ครับไม่มีคนอื่นรู้
อ๋อไม่มีคนอื่นรู้เลย
ครับเวลาทำนี่ไม่มีคนอื่นรู้
อ๋อเพราะของอิสลามนี่มันแรงอยู่แล้วเนาะไอ้ที่เขมรก็มีความเชื่อสมัยก่อนอาจารย์ก็จะทำเรื่องตะปูวะ
ครับผมครับ ครับผมทำ
ลอง ลองถามดิยังทำป่ะ
ทำ ทำตะปูคนตายก็มีแต่ตอนนี้เขาแก่แล้ว
อ๋อคนตายก็มี อ๋อเขาแก่แล้วเขาไม่ทำนะครับ
ครับ เขาไม่ทำ
ทำเสกหนังควายเข้าท้องก็มี
ครับผม
นะฮะแต่ว่าเขาตอนนี้เขาเขาเขามาทำงานให้ศาสนาแล้วเนาะแล้วก็ช่วยเหลือสังคม
ครับผมครับ ครับ
นะครับอ๋อคุณเจริญเจริญครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็จะนำเสนอตะกรุดของอิสลามนะฮะ อันนี้เราให้ท่านผู้ชมได้ดูตะกรุดของอิสลามนะฮะ นี่ตะกรุดของอิสลามนะฮะจะเป็นแผ่นๆนี้นะฮะจะใส่ไว้ในกระเป๋าได้อย่างเดียวนะครับใส่ในกระเป๋านะฮะกระเป๋า สตางค์นะฮะกับตะกรุดของอิสลามนะฮะจะเป็นลักษณะนี้เป็นอักขระของอิสลามแล้วพับเข้าหากันเป็นตะกรุดพับของอิสลามนะฮะ ทำโดยอาจารย์ออสมันนะครับที่จังหวัดมันเตเมนเจอนะฮะที่หมู่บ้านมุสลิม นะครับ A Black Magic Thailand ก็ยินดีการนำเสนอของเรานะฮะ ได้นำสิ่งที่ดีๆให้กับท่านผู้ชมเลยตะกรุดอิสลามนะครับท่านผู้ชม นะฮะเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับเรานำมาให้ เอฟ ซี ผู้สนใจนะฮะได้บูชานะครับอันนี้จะแรงมากเลยนะครับจะปังมากเรื่องเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกเพศตรงข้ามนะฮะตะกรุดอิสลามนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับ A Black Magic Thailand ก็ยินดีนะครับการนำเสนอของเรานะครับ นะฮะตะกรุดของอิสลามเลยนะฮะสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็นำตะกรุดของอิสลามของสายจามนะครับสายจามของประเทศกัมพูชานะครับ นำทำโดย หมอเขมรนะครับที่เป็นคนอิสลามนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับของอาจารย์ออสมันนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะฮะมาคุยกับเราได้นะครับเรามีความยินดีมากเลยนะฮะตะกรุดของอิสลามนะครับท่านผู้ชม ด้วยความยินดีครับพร้อมส่งนะครับพร้อมส่งนะฮะส่งฟรีนะครับ นะฮะ เก็บเงินปลายทางก็มีนะครับส่งฟรีก็มีนะครับครับผม ขอบคุณมากครับตะกรุดอิสลามนะฮะอิสลามเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งของทางเขมรนะฮะมีชนชาติที่เป็น มุสลิมก็คือชนชาติจามนะครับ ก็พื้นฐานก็เป็นคนกัมพูชาแล้วก็ทำตะกรุดนี้ขึ้นมานะครับ นะฮะ A Black Magic Thailand ก็นำมาฝากท่านนะครับที่สนใจเครื่องรางของขลังสายอิสลามนะฮะอันนี้เป็นสายดำเลย นะครับที่จะพกพาได้นะฮะกันของก็ได้นะครับเรียกทรัพย์ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมมีความยินดีฮะแล้วก็อยากนำเสนอของที่ดีๆให้กับท่านผู้ชมเลยนะครับ ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีครับท่านใดที่สนใจในงานของเราหรือเครื่องรางของเราติดต่อมาได้นะครับชอบกดไลค์รักกดเลิฟฮะไม่ชอบไม่เป็นไรครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ